รถบัสจากเชียงใหม่ครางเสียงดังลั่นขณะไต่ขึ้นถนนภูเขาราวกับสัตว์ชราที่เหน็ดเหนื่อย จากการปีนป่ายหน้าต่างสั่นสะเทือนกลิ่นฝุ่นและดีเซลลอยอบอวลอยู่ในอากาศลีน่าหันหน้าเข้าหากระจกมองภูเขาที่ซ้อนทับกันเป็นชั้นสีเขียวเรียงต่อเนื่องจนสุดท้ายเลือนหายไปในหมอกขาว สิบปีแล้วตั้งแต่เธอจากเชียงดาวมาสิบปีแล้วที่เธอเคยเดินบนทางดินแคบๆไปยังบ้านของยายผ่านรั้วไม้ไผ่ผ่านหมาที่เห่าทุกคนยกเว้นเธอและผ่านลำธารเล็กๆที่ยามค่ำคืนส่องแสงระยิบระยับราวกับกลืนเศษเสี้ยวของท้องฟ้าไว้ในตัวมันเอง ตอนนี้ทางเดินนั้นยังอยู่แต่เงียบงันและเต็มไปด้วยหญ้าขึ้นรก เมื่อรถบัสจอดที่โค้งสุดท้ายลีน่าก้าวลงพร้อมกระเป๋าใบเก่าสูดลมหายใจลึกอากาศภูเขาเย็นกว่าที่จำได้แฝงกลิ่นฝนและใบฝรั่งอ่อนเสียงไก่ขันแว่วมาไกลๆเธอเงยหน้าดอยเชียงดาวตั้งตระหง่านอยู่เบื้องบนยอดหินแหลมคมแต่งแต้มด้วยหมอก และเบื้องล่างนั้นคือหมู่บ้านคือบ้านของเธอ บ้านหลังนั้นแทบไม่เปลี่ยนผนังไม้เก่าหลังคาสังกะสีที่ปะซ่อมไว้หลายแห่งระเบียงไม้ที่เคยเป็นสนามเด็กเล่นของเธอบัดนี้ดูเล็กลงเก่าลงเหมือนคนที่รอคอยนานเกินไป เพื่อนบ้านออกมาต้อนรับด้วยรอยยิ้มบางและคำพูดเบาคุณแม่ยายไปอย่างสงบแล้วนะลูกพวกเขากล่าวยายของเธอจากไปในยามหลับสองสัปดาห์ก่อนก่อนฤดูหิ่งห้อยจะเริ่มต้น ลีน่าพยักหน้าขอบคุณก้มศีรษะแต่ภายในอกกลับว่างเปล่าเธอพลาดงานศพเธอเคยสัญญาว่าจะกลับมาก่อนจะสายแต่เธอไม่รักษาคำคืนนั้นเมื่อพระอาทิตย์ลับหลังภูเสียงจิ้งหรีดเริ่มขับกล่อมลีน่า นั่งอยู่บนระเบียงเพียงลำพังในบ้านอบอวลด้วยกลิ่นตะไคร้และความทรงจำ แล้วเธอก็เห็นพวกมันหิ่งห้อย แรกๆแค่ไม่กี่ดวงลอยละล่องอยู่ระหว่างต้นไม้ใกล้ลำธารแล้วมากขึ้นสิบร้อยนับพันพวกมันกระพริบแสงเป็นจังหวะราวกับหัวใจนับร้อยเต้นพร้อมกันหุบเขาทั้งหมดส่องแสงระยิบระยับเหมือนอากาศเองมีชีวิต ยายเคยบอกเธอว่าเมื่อหิ่งห้อยออกมามากมายแสดงว่ามีใครบางคนกำลังจะกล่าวคำอำลา ลีน่ามองพวกมันคำพูดนั้นดังสะท้อนในใจ ดวงวิญญาณที่ยังไม่ได้กล่าวลาจะหาทางส่องแสงแทนคำพูด รุ่งเช้าลีน่าถือไม้กวาดเดินลงไปที่ลำธารใบไม้ร่วงเกลื่อนทั่วลานเธอจำเป็นต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อกลบความเจ็บในอก ริมฝั่งน้ำมีเด็กชายคนหนึ่งนั่งอยู่บนตักมีขวดโหลแก้วเขาอายุไม่เกินสิบสองเมื่อเห็นเธอเขายิ้ม คุณคือหลานของแม่ใหญ่ใช่ไหมครับเขาถามเป็นภาษาอังกฤษสำเนียงไทย ลีน่าพยักหน้าเธอรู้จักยายฉันเหรอ เด็กชี้ไปทางภูเขาทุกคนรู้จักครับเธอให้อาหารหมาจรแล้วก็คุยกับหิ่งห้อยคนเฒ่าคนแก่บอกว่าพวกมันฟังออกจริงๆลีน่ายิ้มบางยายฉันเชื่อว่าทุกสิ่งมีวิญญาณ เด็กชายยักไหล่บางทีเธออาจจะพูดถูกก็ได้ เขาเปิดขวดปล่อยหิ่งห้อยหนึ่งตัวบินออกไปมันลอยอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะหายเข้าไปในต้นไม้ ผมมาที่นี่ทุกวันครับเด็กพูดเสียงเบาพ่อผมทำงานในเมืองแล้วก็ไม่เคยกลับมาอีกเลย น้ำเสียงเรียบสงบแต่แฝงความเศร้าทำให้หัวใจของลีน่าบีบรัด เธออยากพูดปลอบแต่ไม่มีคำใดหลุดออกมา คืนนั้นเมื่อหิ่งห้อยกลับมาเธอคิดถึงเด็กชายคนนั้นกับขวดโหลว่างเปล่าและห้องของยายที่ยังมีกลิ่นดอกมะลิอ่อนๆสองวันต่อมาลีน่าเริ่มเก็บของของยายเธอเปิดลิ้นชักเต็มไปด้วยรูปถ่ายเก่าผ้าซิ่นซี่สี และมัดจดหมายผูกเชือกปอส่วนใหญ่เขียนด้วยลายมือไทยสวยงามหมึกจางแต่ยังอ่านออก ในนั้นมีซองหนึ่งเขียนชื่อของเธอเป็นภาษาอังกฤษ ด้านในมีเพียงกระดาษแผ่นเดียว ลีน่าถ้าเธอได้อ่านจดหมายนี้แสดงว่ายายไปอยู่กับแสงแล้วอย่าร้องไห้เลยฟังให้ดีเวลาหิ่งห้อยมาพวกมันขนเสียงที่ลมพัดไม่ถึงยายมีสิ่งที่ยังไม่ได้พูดแต่พวกมันจะนำไปให้เธอ มือของเธอสั่นตัวอักษรพร่าเลือน เธอพับจดหมายอย่างระมัดระวังแล้วมองออกไปนอกหน้าต่างยามเย็นเริ่มมาเยือนต้นไม้เริ่มเรืองแสง หิ่งห้อยดวงหนึ่งเกาะที่ขอบหน้าต่างมันกระพริบช้าเป็นจังหวะราวกับรหัสมอ เธอกระซิบยายเหรอ แสงนั้นกระพริบสองครั้งก่อนจะบินจากไป หนึ่งสัปดาห์ต่อมาเทศกาลหิ่งห้อยประจำปีเริ่มขึ้นประเพณีเก่าแก่ที่ไม่มีใครรู้ว่ามาตั้งแต่เมื่อใดชาวบ้านจุดโคมไฟริมลำธารร้องเพลงเก่าและลอยกระทงเล็กๆที่มีข้าวและเทียนลงสายน้ำลีน่าเดินเท้าเปล่าไปท่ามกลางผู้คนในมือถือรูปยายไว้แนบอก เด็กๆวิ่งเล่นกับพลุคู่รักกระซิบกันใต้ต้นไทรและเหนือหัวพวกเขาหิ่งห้อยเคลื่อนไหวราวกับสายน้ำสีทองในอากาศ เด็กชายริมลำธารวิ่งเข้ามาหาคุณมาจริงๆดูสิคืนนี้ภูเขาทั้งลูกสว่างเลย ลีน่ายิ้มแม้ดวงตาจะพร่ามัวมันสวยมาก เขาเงยหน้ามองฟ้าคุณคิดว่าพวกเขามองเห็นเราหรือเปล่า เธอมองตามอาจจะสิบางทีพวกเขาไม่เคยจากไปเลยก็ได้ ทั้งคู่ยืนนิ่งมองโคมลอยลอยสูงขึ้นเงาสะท้อนระยิบบนผืนน้ำปะปนกับแสงหิ่งห้อยฟ้าและดินกลายเป็นภาพเดียวส่องแสงดังความฝัน ชั่วขณะนั้นลีน่ารู้สึกสงบ สองคืนต่อมาพายุมาเยือนฝนตกหนักไม่หยุดกลืนหุบเขาทั้งหมดแม่น้ำเอ่อท่วมไฟฟ้าดับทั่วหมู่บ้าน ลีน่าจุดเทียนนั่งมองสายฝนที่ไหลยาวเป็นเส้นเงินบนกระจก แล้วเธอเห็นเงายืนอยู่ตรงชายป่านิ่งไม่ขยับ หัวใจเต้นแรงเธอถือโคมไฟออกไปยังระเบียง ฝนเย็นเฉียบเงานั้นยังอยู่ตรงริมลำธาร ใครน่าเธอร้องถาม ไม่มีเสียงตอบ เธอก้าวเข้าใกล้และเงานั้นหันมา มันคือยายของเธอ หรือบางทีบางสิ่งที่มีรูปร่างเหมือนยายแสงนุ่มนวลอบรอบร่างนั้น หิ่งห้อยนับร้อยบินวนส่องใบหน้าของหญิงชรา ลีน่าทรุดน้ำตาไหลพรากยาย ร่างนั้นไม่พูดเพียงยิ้มอ่อนโยนแต่แฝงความเศร้าหิ่งห้อยโบยบินรอบตัวพวกเธอแสงสะท้อนในน้ำฝนที่ท่วมพื้น แล้วร่างนั้นค่อยๆจางหายกลายเป็นฝนเป็นแสงเป็นความทรงจำลีน่าคุกเข่าลงร้องไห้ท่ามกลางพายุขณะที่หิ่งห้อยยังคงลอยขึ้นแสงของพวกมันไม่ดับแม้ในสายฝน เช้าวันถัดมาหมู่บ้านเงียบงันต้นไม้เอ็นโค้งกลิ่นดินเปียกและขี้เถ้าลอยฟุ้ง ริมลำธารลีน่าพบขวดโหลของเด็กชายแตกอยู่ในกอหญ้าเธอเก็บขึ้นมาลูบตามรอยแตก ภายในมีแสงเรืองจางๆหิ่งห้อยหนึ่งตัวยังไม่ตาย เธอประคองมันในฝ่ามือแสงของมันเต้นอ่อนแล้วค่อยๆสว่างขึ้น ไปเถอะเธอกระซิบไปหาพวกเขา หิ่งห้อยลอยขึ้นช้าๆแล้วบินไปทางภูเขา คืนนั้นลีน่าเก็บกระเป๋าเธอรู้ว่าไม่อาจอยู่ต่อได้ไม่ใช่เพราะอยากหนีแต่เพราะเธอเข้าใจแล้วว่าเชียงดาวไม่ใช่ที่ให้หลบหนีหรือกลับมาแต่มันคือที่ที่เก็บคำลาของทุกคนจนกว่าเราจะพร้อมจะพูดออกมา เธอเดินไปที่ลำธารเป็นครั้งสุดท้ายอากาศเย็นและนิ่งท้องฟ้าแต่งแต้มด้วยสีชมพูและม่วงเหนือยอดดอย เมื่อหิ่งห้อยดวงแรกเริ่มส่องแสง เธอกระซิบเบาๆลาก่อนนะยาย แสงนับร้อยนับพันลอยรอบตัวเธอเป็นเสียงร่ำลาเงียบงัน เธอหลับตาปล่อยให้แสงพวกนั้นผ่านผมผ่านมือผ่านลมหายใจชั่วขณะหนึ่งเธอรู้สึกไร้น้ำหนักกลายเป็นส่วนหนึ่งของแสงของสายลมของเชียงดาวเอง